มืดเนาะ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้สิไปใส่ตุ้ม กุ้งมื้อนี้ แม่บ้านอยากกินกุ้ง จักสิได้บ่ได้มืดฝนอยู่ได้นี่ฝนตกสาก็เศร้าดีได้เดะนี่ ยังมืดอยู่นี่ฟ้าก็ยังฮ้องบึ้มๆอยู่นี่ นั่นบ่คือดอกกุ้งก็ได้จักสิได้ส่ำใด ลองเบิ่ง ไปลองเบิ่งบ่เคยดอกฝนตกฝนลิ้นก็ยังไปใส่ตุ้มกุ้ง พู้นแหล้ว ถ้าเบิ่งบัดไปยามพู้นแหล้วมันจั่งสิรู้จักได้บ่ได้ก็ได้ น้ำก็หลายน้ำขึ้นมงสิใส่ ก็มันนี่ มงสิใส่พันน้ำก็ขึ้นก็หลายแล้วเดี๋ยวนี้ ฝนตกเด้มื้อนี้ แดดก็บ่มีเลยล่ะมืดเทิบอยู่เดี๋ยวนี้มันสิตกอีกอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ตกแล้วหวังหนึ่งเศร้าหวังหนึ่งนี่ ก็เลยว่ามีแนวเฮ็ดละป้อน เฮ็ดปรุงเอาเหยื่อไปใส่ กุ้งนี่นะวะ หามันได้กิน ลองเบิ่ง มื้ออื่นเช้าก็ฮู้แหล้วได้บ่ได้ก็ได้ ลองเบิ่งบ่เคยจักเทื่อดอกงานนี้อากาศเดี๋ยวนี้ ฝนก็ ดีบ่ดีตก สิตกอีกแล้วดีบ่ดีจักสิได้ไปใส่บ่ได้ไปใส่ซ้ำนี่ มันฝนมาอยู่นี่ ฝนมาแล้วก็บ่ได้ไปแล้วนะป้อนเหยื่อซื่อๆแหละ ที่ได้เหยื่อแล้วไปทิ่มให้ไก่กินเท่านั้นแหละ ฝนมาอีก เพราะว่าย้านเด้ย้านฟ้าเด้ยามนี้ฟ้าแฮง ฟ้าฮ้องบึ้มๆอยู่เด้ ตกแฮงเติบเมื่อกี้นี่ก็ได้ โอ้ย ตกอยู่เรื่อยเลยคุมื้อนี้ ยามนี้ แต่ก็ดีคือกันฝนตกมันซุ่มมันชื้นไง ได้บ่ได้ก็ ฮอนตะว่ากันเด้อดินฟ้าอากาศนั่นนี่ พี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ซะก่อนพู้นละ ไปเจอกัน มื้ออื่นยันมื้ออื่นเป็นมื้ออื่นพู้นละยามมาพู้นละเพราะว่าเอากล้องไปนำบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้ ย้านฝนตกห่ำ บ่กล้าเอาไป ไปใส่แล้วก็ฟ้าวมา ถ่ายก็บ่ได้คือสิบ่ได้ถ่ายดอกตอนใส่ก็ได้ ให้เบิ่งดอก ก็คือเคยให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วแหละเนาะเอา ยามหรือบัด เช้ามาแต่เช้าเลยมื้อนี้ เอาทางลงก็ได้ เอา ลองเบิ่งดู ได้หลายเติบบ่ อันเด้ อันเด้ ได้หลายเติบอยู่ พอได้กินอยู่ดอก โอ้ โอ้ บ่คิดว่ามันสิได้ส่ำนี้ ว่า มันฝนมันลมน้ำก็ขึ้น พุ้นล่ะ โอ้ งามงาม ตัวกุ้งก็ได้ มาเด้อ มาเด้อ มาเอาไปก้อยเด้อ ไอ้น้องเอ้ย ก็ก้อยอยู่นี่ แต่อยากกินก้อยกุ้ง พุ้นล่ะ โอ้ กุ้งงามขนาดเลย กะปูน้อยตัวนี่ ดิ แมงเก็ดเต่าก็มี แมงเก็ดเต่าก็เข้าน้ำ น้ำไหลเฮ้ยมื้อนี้ ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อ สวัสดีครับ